สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันหยุดวันนี้ครับโอโ้โหเรามีวัตถุของคนนะครับมีพระเครื่องอสวยๆมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะมากมายหลายรายการที่นะชอบถูกใจกันไหนก็สามารถติดต่อได้ที่อดีตและเบอร์โทรเลยครับนะาพระผมการตีทแทน้แน่นอนนะยฮะ วันนี้ก็เปเบแบ่งหลายรายการเลยนะครับนะลองเืดูชมอยู่นะครับนะถ้าชอบถูกใจนะครับก็นะทักมาได้ขอรูปภาพเพิ่มเติมมาได้ที่อดีไลน์นะครับหรือโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้นะฮะวันนี้ครับพระอุทุมคลทุกรายการนะครับนะจะฟรีจะส่งนะฮะทุกรายการนะครับเดี๋ยวเรามาลายการที่หนึ่งลยครับพี่นี่ฮะรายการที่หนึ่งครับขอนะนำเสนอนะครับเป็นรายการจี้กงนะครับรายการนี้ นะครับน่าจะเป็นหน้าเสมือนหลวงปู่เลยนะครับนี่นะครับจะสวยนะครับองละสามร้อยบาทนะพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงข้าเบ้าพี่นะรายการที่หนึ่งเนื้อทองแดงข้าเบ้านะพี่นะสามร้อยบาทต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองก็สามร้อยบาทนะครับรายการนี้เลขโคดัมเบอร์นะครับนะหนึ่งห้าสี่เก้านะฮะเดี๋ยวผมดูข้าเบ้าองค์แรกก่อนดืมเลยเลขโคดลำเบอร์หนึ่งสี่สี่เจ็ดนะครับรายการแรกนี่ฮะหนึ่งห้าสี่เก้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อเหล็กเปียกนะครับนะองค์ที่สองนี่ฮะ สวยเลยครับพี่ชายนะครับองค์ที่สองต่อมาองค์ที่สามครับเป็นเนื้อทองแดงขัดเงาพี่เลขค้นเบอร์สามสองหกนะครับเลขค้นเบอร์สามสองหกนะครับเนื้อทองแดงขัดเงานะครับนะความสวยแบบโ้สุดจริงนะครับรายการที่สามนะครับนี่ฮะจี้กงนะครับจี้กงนะครับนี่ฮะเต้าเนี่คือดูดซับนะครับ งาพัดก็คือพัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปในชีวิตนะครับพัดสิ่งดีเข้ามานี่ครับนี่คือจี้กงนะครับหรือนะครับรุ่นเฮงหมื่นล้านคือรูปหล่อพระอรหันต์นะครับนะพระอรหันต์จี้กงนะครับต่อมาฮะรายการที่สี่รายการที่สี่ครับเป็นจี้กงเนื้อกะไหล่เงินนะครับเป็นจี้กงเนื้อกะไหล่เงินนะครับเลขคดนัมเบอร์พี่หมายเลขสี่เก้าสองนะครับหมายเลขคดนเบอร์สี่เก้าสองนะครับนี่ฮะนี่กะไหล่เงินนะพี่นะสามร้อยบาทเท่ากันหมดนี่สามร้อยบาทเท่ากันหมดนะพี่สี่องค์นะครับ ต่อมาฮะอะไรการ่อไปร <blunt animation> ุ่น <Creed>, ต ha, okay. ่อไปฮะรุ่นต่อไปขอนะนำเสนอเป็นมีดหมอเนี่ยมีดหมอนะครับนี่มีดหมอผมนำเสนอให้นะครับนะครับเป็นมีดหมออ่าหลอรุ่นแรกนะครับรุ่นเหนือดวงนะครับเป็นซีรีส์เดียวเหนือดวงนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับรอบนี้จะแกะให้ชมเลยครับนะเหลืออยู่สองสามด่านะครับสวยครับนะ พี่ดูดิ่เท่าฝ่ามือเลยพี่นะฮะใหญ่นะพี่นะที่ใหญ่นะคือแบบพกพาพกพาไปกระเป๋าได้อลพี่พกพาใส่กระเ,เป๋าเป๋าเป้อะไรเงี้ยเอเาเงินป่อทองอันนี้ฮะพี่ดูความสวยพี่นะครับนะฮะวันนี้เปิดแบะกปันอยู่ที่หกร้อยห้าสิบาทเท่านั้นพี่นะฮะหกร้อยห้าสิบาทนะพี่พี่ดูนะฮะนี่ฮะพี่ดูความสวยนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ,ะดูเลขโคดเจเบอร์พี่นะ ดี่ผมให้ดูเลขคนัเบอร์นะครับนี่ฮะเลขคนัเบอร์พี่สี่ศูนย์หนึ่งสองนะครับนี่ฮะโอ้โหนะสวยสวยสี่ศูนย์หนึ่งสองครับนี่นี่ครับคุ้มเลยพี่คุ้มนะนี่ฮะสวยมากครับนี่นี่เป็นลงยาน้เงินนะพี่นะลงยาเงินนะ รายการที่ห้าลงยาเงินพี่หกร้อยห้าสิบาทเอาันนี้ไปผมแบ่งให้หกร้อยครับนะผมแบ่งให้หกร้อยพี่เพราะอันนี้เนี่ฮะนี่รายการที่ห้าเลยครับต่อมารายการที่หกครับนะครับเป็นมิดบอนะครับต่อไปเป็นลงยาแดงพี่นะครับแต่ความสวยพี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเหมือนกันนะครับั อันนี้เปลงยาแดงครับนี่รายการที่หกนะครับนะฮะเหนือดวงพี่สวยๆเหมือนกันนะครับนี่ฮะเลขคนจัเบอร์สี่สองห้าหนึ่งครับนี่ฮะความสวยมันต้องห่วงพี่นะฮะดูฮะนะครับเก็บได้เก็บพี่องค์หกร้อยบาทเองนะครับนะครับสวยๆพี่มิดหมอนี่โอ้โหสุดจริงพี่สุดจริงนะลองเลือกดูพี่รายการที่ห้าที่หกนะครับชอบแบบไหนนะฮะนี่ฮะ ลองเลือกดูพี่นะสวยทุกองสวยทุกรายการนะครับห้ากับหกนะครับนะต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะครับรายการที่เจ็ดเขานำเสนอเป็นนี่ตะกุดปั๊มจีวรนหัวใจเศรษฐีครับมีอยู่สามสี่อันนะครับมีสามสี่กล่องนี่ฮะกล่องละสามร้อยนะฮะกล่องละสามร้อยบาทนะฮะมีจีวรลุงปู่มีสายสินนะับมีมียันเนี่ยฮะ นี่ฮะกล่องละสามร้อยบาทนะครับนี่ฮะรุ่นแรกด้วยนะฮะนี่นะครับตะกุดปั๊มจีวรหัวใจสถีครับนี่ฮะนี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับต่อมารายการที่แปดนะครับรายการที่แปดครับเป็นตะกุดยิ่งมียิ่งรวยครับนะครับมาเป็นซองนะครับมีคาถานะครับออกเนี่ฮะ นี่ออกที่ธรรมะอุทยานนะครับเนี่ยออกที่ธรรมะอุทยานนะครับนี่ถ้ากดยิ่งมียิ่งรวยพี่เนี่ยครับนะรับประกันดีแท้แน่นอนนะฮะเนี่ยผมเช่าจากวัดเลยนะครับนี่ฮะจากสายตรงเลยนะเนี่ฮะเลขโค้ดเนี่ย CTR เนี่แป8 C2 C26 เนี่ยเนี่ยฮะนี่ฮะรอยการที่400บาทนะพี่นะ400บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาฮะรายการที่เนี่ฮะรายการที่9าขอจำเสนอเป็นรุ่นนี้พี่นะฮะเป็นเหรียญหล่อปิดตาพังประการพุทธสิ์นะครับรายการนี้เป็นชุบนาคนะครับนะชุบนาคนาคอาองพระสีชุบเงินครับเลขคนเบอร์2 0งศนะครับเนี่ยเลขคนเบอร์2 0งศนะพี่นี่นะครับสวยๆนะครับนี่สามร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมานการที่สิบครับวันนี้มีแต่สองเคนะพิ่นะอันนี้ชุบเงินหน้าชุบทองนะครับวันนี้มีแต่สองเคนะครับรายการนี้เลขคุณตเบอร์สองเก้าเก้าครับนาสองเก้าพี่รายการที่สามร้อยบาทเช่นเดกันพี่นะครับรายการที่สิบนะครับต่อมาการที่สิบเอ็ดครับนะชุบทองหน้าชุบเงินครับเนี่ยเลขคุณตเบอร์พี่สองหกแปดนะครับเลขคุณเบอร์สองหกแปดนะครับนี่ในรายการนี้นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สองครับเป็นแบ็กนะฮะ แบกหน้าทองครับมี2สองเคียนเหมือนกันพี่เลขค้นตัวเบอร์เก้าสี่นะครับเลขค้นตัวเบอร์เก้าสี่พี่รายการนี้ก็สามร้อยบาทนะครับรายการนี้สามร้อยบาทในวิดีโายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะสวยๆนะครับต่อมารายการที่สิบสามครับต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่สิบสามนะครับผมขอนําเสนอนะครับรายการนี้พี่เนื้อน้ำผงน้ำมันฝังตะกุดทองคำนะครับมวลสะะรยมวลสารวัดถะาแบงวันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับ วันนี้ผมได้มาหนึ่งองนะฮะองค์ที่สิบสามนะครับนี่ฮะตะกุดทองคําแผ่นให,ใหญ่เลยพี่นี่ฮะรายการนี้นะพ่ดผงน้ํามันนะครับตะกุดทองคําที่เลขคนตเบอร์หนึ่งสองห้านะครับเลขคนตเบอร์หนึ่งสองห้าในตะกุดทองคํานะครับะนะบนะบปกติเปิดที่สองพันนะครับวันนี้ผมขอที่หนึ่งพัน สองร้อยบาทนะครับเนื่องจากผมได้มาเบาๆอยู่นะครับนะถ้าใครซื้อมาก่อนนะแหลงอยู่นะพี่นะแต่เนี้ยผมได้มาเบาพี่นะครับนะไม่รู้ว่าพี่เขาแบ่งมาให้นะครับงั้นมีมาองค์เดียวนะมีมาองค์เดียวนะพี่นะย้ําว่าใครพลาดนี่นะจบเลยนะครับนะนหนึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการนี้นะครับรายการที่สิบสามนะฮะนี่ผมขอยากเก็บเลยนะครับนะใครปิดได้ปิดมาเลยพี่นะครับสิบสามนะฮะ หนะ 1, ึ่งพันสองร้อยบาทเท่านั้นเี่ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สี่ครับนี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวลหล่อนนาเลิกนะครับน้บนํานี่นี่ครับหลวงปู่มหาศิลานี่ครับนะรุ่นสมเด็จยกฐานะนะครับนี่เจ้าสัวน,นะครับทูเสกสองวะละวาวัดไตมิตรนะแล้วก็ธรรมอุทยานนะครับนี่นี่คือลายมือนะฮะลายเซนจากหลวงปู่นะ บอกเลยว่าพลาดนะครับใครไม่เข้ามานี่พลาดเลขคู่ัหกนี่นี่ครับใครไม่เข้ามาพลาดนะครับนะรายการที่หลอนําเลิกนะครับนะขอที่หนึ่งพันบาทนะครับหลอนําเลิกขอที่หนึ่งพันบาทนะครับตัดตัดช่อเลยครับนะรายการที่พี่รายการที่สิบสี่นะครับต่อมาฮะรายการที่สิบห้านี่ครับนี่รายการที่สิบห้านะครับสัมนาคุณนะครับนี่ฮะกล่องแบบนี้เลยสัมนาคุณนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงสตินนะฮะ ฝั่งพลอยฝั่งเพชรนี่ฮะเลขควจะเบอร์สี่หกนี่ฮะนี่คือลายมืองปู่นะครับรุ่นนี้นะฮะบ,บอกเลยว่าใครเก็บได้เก็บนะครับรายการที่สิบห้านะครับนี่ฮะรายการนี้นะหกร้อยห้าสิบาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับต่อมาร,รายการที่สิบหกครับรายการที่หกนะครับเป็นรุ่นนี้พี นะครับเลขคนเบอร์เจนหกนะครับนะเลขคนเบอร์เจนหกนะครับนี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับเหรียญเสมานะฮะเหรียญเสียมารุ่นแรกนะครับนะรายการนี้นะครับสองร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมาฮะรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระพงษ์นะฮะเหรียญพระพรมนะครับรายการที่สิบเจ็ดเป็นเนื้อมหาชนวนครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่8นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงนะครับนะเนื้อทองทิพย์ลงยาม่วงพี่นะฮะนี่ฮะรายการนี้ก็250บาทนะครับต่อมารายการที่9ครับนะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาและสีเหลืองเขียวครับรายการที่9้านะครับ25 0บาทเช่นกันพี่ต่อมาฮะรายการที่20นะครับรายการสุดท้ายครับนะเปรียญมพระนะหลวงพ่อโสธรนะครับนะเนื้อทองแดงเลขคู่เบอร์3 9 0ูนนะครับรายการนี้200บาทดีนะครับรายการนี้200บาทพี่รายการที่20นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันนะครับนะ20รายการนะครับนะลองเลือกชมดูนะพี่นาาชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับนี่ฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ20รายการพี่บอกเลยว่าแต่ละรายการที่เด็ดทั้งนั้นนะฮะใครไม่เข้ามาวันนี้พลาดเลยนะครับใครเข้าวันนี้พลาดเลยครับนะรุ่นเด็ดเด็ดเลยนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากนะครับ